เปิดประวัติ บิ๊กสุ พลเอกสุจินดาคราประยูร ผู้นำทางการทหารยุครสช.อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า ของไทย เสียชีวิตแล้วด้วยโรคชราเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า รวมอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พลเอกสุจินดาคราประยูรเกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่ตำบลบ้านช่างหล่อ บางกอกน้อย กรุงธนบุรี หรือกรุงเทพในปัจจุบัน เป็นบุตรของนายสมพงษ์คราประยูรกับนางจวง สำเร็จการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนปิยวิทยา และโรงเรียนทวีธาภิเษก ระดับมัธยมที่โรงเรียนวัดราชบพิตร ตามด้วยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รุ่นที่ ห้า มีเพื่อนร่วมรุ่นได้แก่ พลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดี พลเอกสันศรีเพชร และพันเอกณรงค์กิติขจร จากนั้นได้ไปศึกษาต่อหลักสูตรผู้บังคับกองพันปืนใหญ่ค่ายชิลที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลักสูตรเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบสี่ ค่ายลีเวนเวิร์ธ ประเทศสหรัฐอเมริกา ตำแหน่งเส้นทางทางการทหารเริ่มเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ประจำการกองร้อยกรมนักเรียนโรงเรียนทหารปืนใหญ่ กองบังคับการทหารปืนใหญ่กองพลที่ สี่ จากนั้นก็เติบโตมาตามเส้นทางในหน่วยทหารบก จนได้รับตำแหน่งรองเสนาธิการทหารบกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตามด้วยตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และผู้บัญชาการทหารบกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ไปจนถึงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งทางการเมืองที่สำคัญได้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของรสช.หรือคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติที่ทำรัฐประหารในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญพฤษภาทมิฬเกิดการรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหะวัณเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นำไปสู่เหตุการณ์จลาจลระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและผู้ชุมนุม มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนมาก จากนั้นคณะรสช.ได้ทำรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหะวัณ พร้อมแต่งตั้งนายอานันท์ปันยารชุนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนจะเกิดเหตุการณ์สหรัฐอเมริกาไม่รับรองตำแหน่ง เพราะมีบุคคลในรัฐบาลถูกขึ้นบัญชีดำ ทำให้พลเอกสุจินดาคราประยูรได้รับเลือกขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า ของไทย จนเกิดวลีเสียสัตย์เพื่อชาติที่แพร่หลายในวงการสื่อมวลชนและการเมืองมาจนถึงปัจจุบัน